ถ้าวดีโง่ คุณชนก็โลภเกินไปแล้วค่ะ
สิ ปากเก่งนะไม่ใช่เหรอปากเก่งก็ได้อีกมาเลยด่ามาอีก
ขนมค่ะ พอดีซื้อมาฝาก ทานหน่อยนะคะ
ไม่เห็นเลยเนี่ยว่ากินเหล้าอยู่ ใครเขากินเหล้ากับขนมหวานกัน มีอะไรอีก
พรุ่งนี้เราไปทำบุญดีไหมคะ ตั้งแต่เกิดเรื่องเรายังไม่ไปทำบุญให้ลูกเลยค่ะ
นี่จิวดี สิ่งที่เธอควรจะทำก็คือ ทำตัวให้มันน่าพิศวาส ทำให้ฉันอยากมีอะไรกับเธอเราจะได้มีลูกด้วยกันอีก ไม่ใช่ชวนฉันไปเข้าวัดทำบุญให้มันน่าเบื่อหนักกว่าเก่า ถามจริงสมองเนี่ยวันๆคิดอะไรอยู่ฮะ หัดทำตัวให้มันเป็นประโยชน์บ้างสิ
แล้วการทำบุญมันไม่มีประโยชน์ตรงไหนอะคะ ว่าดีว่าที่คุณอารมณ์เสียหงุดหงิดอยู่ตอนเนี้ยมันก็เป็นเพราะใจคุณเอง จริงๆชีวิตเราก็มีกินมีใช้ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย ถ้าคุณชุนรู้จักพอ
หยุด หยุดจุดนี้ ถ้าจะเทศก็ไปเทศที่อื่นที่นี่ไม่ใช่วัด
ว่าดีแค่ไม่อยากเห็นคุณเครียด อะไรที่ไม่ใช่ของเราก็อย่าไปอยากได้เลยค่ะ มันจะทำให้เราทุกข์แล้วก็ไม่มีความสุขนะคะ
โว้ย เธอไม่รู้อะไรเลยอย่ามาพูด วันๆที่เธอนั่งนั่งนอนๆอยู่ที่บ้านสบายใจเนี่ยรู้ไหมว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง แล้วไม่ต้องมาบอกว่าให้ฉันพอใจในสิ่งที่มี ในเมื่อฉันมีมากกว่านี้ก็ได้ เธอคอยดูนะ สักวันหนึ่งฉันจะต้องได้คุมทุกอย่างในเมธีกรุ๊ป แล้วฉันจะเหยียบไอ้ทัศน์ที่จมดิน ทำไม คนโง่ๆอย่างเธอ อย่าอวดฉลาดมาสอนฉัน
ถ้าวดีโง่ คุณชนก็โลภเกินไปแล้วค่ะ
สิ ปากเก่งนะไม่ใช่เหรอปากเก่งก็ได้อีกมาเลยด่ามาอีก
คุณชนอยากอะ คุณชนอยากอะพ่อ
พอเลยครับ มึงนั่นแหละพอมึงอย่ามาเสือก นี่เมียกู ครับคุณชุนครับอย่าครับอย่าหรอก ชอบยุ่งนะเหรอชอบเสือกนะเหรอ
อรชนหยุดก่อนลูกหยุดหยุดแม่บอกให้หยุดไงอรชน จะบ้าไปแล้วเหรอ เนี่ยสลด เป็นไงบ้างอะ โอ้ยระวังนี่ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
คุณวดี เจ็บมากหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไร นายนั่นแหละที่ต้องมาเจ็บตัวเพราะฉัน
ผมไม่เป็นไรครับ ผมทนได้
อาจมีสักวันที่เราเดินพ้นเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉัน
IQIYI。